กระทรวงพาณิชย์จับมือ SME D-Bank และ depa เปิดตัวงาน SME D-Day Digital Boost ผสานนโยบายเทคโนโลยีการเงิน เดินหน้าขับเคลื่อน SME ไทยสู่ยุคดิจิทัลและ AI Economy ในงานนี้ นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเผยนโยบายฝ่าฟันดึงดัน และมาตรการ Quick Big Win ผลักดัน SME ให้อยู่รอดแข็งแรงและเติบโต ผ่านสินเชื่อพิเศษดอกเบี้ย 3% ต่อปีจาก SME D Bank พร้อมสิทธิ์ใช้งานเทคโนโลยีฟรี 6 เดือน และทุนสนับสนุนสูงสุด 200,000 บาท ด้านกระทรวงดีอีโดย depa ขับเคลื่อนโครงการ AI Transformation ช่วยผู้ประกอบการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลและระบบ AI เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน สร้างโอกาสใหม่ในเศรษฐกิจยุคดิจิทัล ทั้งหมดนี้เพื่อยกระดับผู้ประกอบการไทยให้พร้อมแข่งขันในโลกแห่งอนาคตอย่างยั่งยืน
อ๋อแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เป็นความร่วมมือของ 3 กระทรวงหลักนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ก็ดูในเรื่องของการจดทะเบียน ในเรื่องของธรรมาภิบาลต่างๆของ SME ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ SME Bank เนี่ยเราก็มีในเรื่องของสินเชื่อ ดอกเบี้ย 3% ต่อปี ตรงนี้ ก็ไปช่วย SME นะครับ แล้วก็จะเป็นการยกระดับนะครับฝึกทักษะให้กับผู้ประกอบการด้วยนะครับ ส่วนสุดท้าย depa เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของดิจิทัล AI ต่างๆ ในการช่วยส่งเสริมนะครับ SME นะครับให้สามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับในการที่จะเดินหน้าธุรกิจของท่านได้ ซึ่งผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่า ต้องยอมรับนะครับว่า SME เนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้เนี่ย เราได้รับผลกระทบในเรื่องของสงครามการค้าในเรื่องของภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย SME จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับ และก็ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนะครับสำคัญที่สุดผมคิดว่าการยกระดับ SME เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ 3 หน่วยงานหลักได้มาช่วยกันในวันนี้นะครับ และก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ วันแรกที่ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย ได้ย้ำกับทางผู้บริหารของ SME แล้วนะครับว่าวันนี้มันเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อน SME เดือดร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นกลไกสำคัญเนี่ยในเรื่องของเงื่อนไขการเข้าถึงแหล่งทุนต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการยืดหยุ่น มันจะต้องมีการปรับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือ SME เนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราไปปรับจนแบงก์อยู่ไม่ได้ไม่ใช่นะฮะแต่มันต้องมีการ ยืดหยุ่นปรับลดเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้เขามีลมหายใจต่อไปนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านเคร่งครัดเหมือนเดิมนะ มันไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้เนี่ย SME ก็ล้มหายตายจากไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้นโยบายที่สำคัญแล้ว แล้วผมบอกต้องทำทันทีนะ ไม่ใช่พูดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่ทำนะ ในระยะเวลา1เดือนเนี่ย ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้ามาบริหารงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่านทำทันทีนะครับ และก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์กับประเทศมาก วันนี้เราทำโครงการคนละครึ่ง plus ทันที ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดเรื่องคนละครึ่ง ในสมัยผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ไม่ได้มีใครคิดจะทำนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสปิริตของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่คนละครึ่งเนี่ยเป็นนโยบายของสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่ง สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆนะฮะเพราะว่า รัฐบาลออกครึ่งหนึ่งประชาชนออกครึ่งหนึ่งเนี่ย มันกระตุ้นได้แน่ แล้ววันนี้ก็เห็นผลนะครับ รวมไปถึงการแก้ปัญหาชายแดนเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกก็ทำให้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นใน1เดือนเนี่ยรัฐบาลก็เดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นคนที่ เราเองก็รู้จักคุ้นเคยกันมานานนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้ และก็ท่านรองนายกเอกนิติก็สามารถประสานกับแบงค์ชาติได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเดินไปในทิศทางเดียวกัน โดยเอาประชาชนเป็นหลักนะครับครับ ก็เห็นแล้วฮะเพราะผมทำตั้งแต่วันแรกนะคือวันนี้ในเรื่องของ SME Bank ก็เราก็ให้นโยบายตั้งแต่วันแรกนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ย มันเห็นตั้งแต่วันแรกไม่ถึงเดือนหรอกครับ อย่างวันนี้ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยชุดเต็มเหนียวเนี่ย เราปิดบริษัทไปแล้วเนี่ยโรงงานเถื่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 15 แห่งนะครับ วันนี้เราเดินหน้าแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยดีพร้อมก็เดินหน้าจัดฝึกอบรมสร้างรายได้สร้างอาชีพก็เดินหน้าไปแล้ว อันนี้เห็นแล้วอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว วันที่ 17 เนี่ย จะมี Quick Big Win ของกระทรวงอุตสาหกรรมในเรื่องของอุตสาหกรรมในอนาคตในเรื่อง EV ในเรื่องแบตเตอรี่เซมิคอนดักเตอร์ก็จะเข้าครม.เศรษฐกิจในวันที่ 17 ผมว่าฟื้นได้เยอะนะครับ เพราะว่า เหมือนที่ท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านได้พูดนะครับว่ามันเป็นความร่วมมือวันนี้เราไม่ได้ทำวันนี้แล้วจบนะฮะมันจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ และผมคิดว่า วันนี้เนี่ยทั้ง3กระทรวงเนี่ย สามารถที่จะร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับท่าน เรามีท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มี ความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ เรามีรัฐมนตรีดีที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจในเรื่องของโลกดิจิทัลนะครับ ผมเองอาจจะเป็นคนที่อยู่ในยุคของ คนรุ่นเก่ารุ่นกลางแล้วก็ไปรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราสามารถทำงานด้วยกันได้